พบกับอาจารย์เจ้านะคะ ดูดวงชาวราศีกุมในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องงานก่อนเลยนะคะ
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post at Line ไอ ดี at วี เอ เอ็น เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า เก้า สี่ ห้า หก
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะดีนะคะ เดือนนี้งานเรียกว่าท่านทำงานท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เดือนนี้ออเดอร์จะมาแบบ รัวๆเลยนะคะ แล้วก็ เรียกว่าผลงานหรือว่ายอดขายอะค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ เรื่องงานเดือนนี้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ต่อมาเรื่องการเงิน การเงินเดือนนี้นะคะ จะมีเรื่องของ เอ่อ เรื่องรายจ่ายที่ค่อนข้างเยอะนะคะ เรื่องรายจ่ายที่ท่านไม่ได้คาดคิดไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ทำให้ท่านติดลบอะไรนะคะ เดือนนี้มันแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องติดขัดเรื่องการเงินนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะคะ ก็ให้ระมัดระวังตั้งแต่ต้นเดือนนี้นะคะ เรื่อง ความรัก ความรักเดือนนี้นะคะ มันจะมีมันจะเหมือนกับสองสองแบบนะคะ มันจะมีแบบที่ สุขสมหวังนะคะ แบบที่ แบบที่ happy นะคะ อยู่ด้วยกัน happy แล้วก็แบบแบบที่ท่านเหมือนกับว่า เอ่อ ต่างคนต่างต่างแยกมุมกันอยู่อะค่ะ มันจะมีอยู่สองขั้วสองอารมณ์ในเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ก็เรียกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรในเดือนนี้นะคะ ก็ อาจารย์ดูแล้วก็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 ได้นะคะ ก็คือว่าเรื่องส่วนตัวก็แยกกันไปนะคะ ส่วนวันที่วันไหนที่เราเรียกว่าจะ happy หรือว่ากินข้าวด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยก็ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็ดีเหมือนกัน เรื่องของสุขภาพ สุขภาพนะคะ อยากให้ท่านระวัง เรื่องของฟืนไฟอะค่ะ เรื่องของ เอ่อ ออฟฟิศซินโดรมนะคะ เรื่องของคอบ่าไหล่อย่านั่งนานนะคะ แล้วก็เรื่องของความวิตกกังวลนะคะ ความคิดอารมณ์ของท่านน่ะ ความเศร้าหมองของท่านนะคะ จะทำร้ายตัวท่านนะคะ เดือนนี้ทำให้ท่านนอนไม่หลับ ท่านมีความคิดที่ ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยทำให้ มี เอ่อเขาเรียกว่าย้ำคิดย้ำทำนะคะ แล้วก็เรื่องของอารมณ์ที่เศร้าหมองค่อนข้างเยอะนะคะ เดือนนี้ ต่อมาเรื่องของการแก้ดวงเสริมดวงนะคะ เดือนนี้ แนะนำให้ท่านนะคะ โอนเงินบริจาคได้เลยนะคะผ่านออนไลน์เนี่ย ท่านทำบุญเกี่ยวกับ มูลนิธินะคะหรือว่าจะเป็นสาธารณูประโยชน์อะไรก็ได้นะคะได้หมดทุกอย่างเลยเดือนนี้ทำบุญก็ จะทำให้ท่าน แก้ดวงเสริมดวงได้นะคะเรื่องเรื่องเรื่องอะไรก็ได้นะคะแต่ขอให้ท่านโอนเงินทำบุญนะคะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ วี ที และ ไอ ที Phone แบรนด์ เอ ที คอม สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ ไอ พี โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์